นเออเกม Roblox นะครับ เออเออเคเคไปเลย
มัน
เออเราก็มาเล่นกับเพื่อนนะ
เราถ่ายลง โอเค เริ่มเลย
เออ are you ready?
go โอ้ยเสียงกลโคตรเฮ้ยเธอดูลาวา
เออ โอเค
โคตรแบบ
โอ้
แล้วมันมันไม่มีอะไรแล้วมันอัปเดตไง ควรดูสิ
ฮึบ
เพื่อนเราทำ แล้วดูหน้าเราสิ
ฮึบ
เฮ้ยเธอแต่ว่าฉันได้ใส่เสื้อเหมือนเดิม
โอเค ฉันก็ได้ใส่เสื้อเหมือนเดิมนะครับ
ไปเลยไปเลย เออแล้วแล้ววันนี้จุ๊บแจงไม่เอาสิ
ฮึบ ฮึบ <laughs>
<laughs> ไม่เอานะ พี่จุ๊บแจง
อย่าพูดสิไอ้เตี้ย
ฉันไม่ได้ชื่อเตี้ยนะ นี่นะ ดูสิ
โอเค แล้วก็ปีนบันไดเลยนะทุกคน
โอ้มันน่าเสียวมากเลยทุกคน
หวาดเฉียว ฮึบ
หวัดเสียว
แล้วก็ก็
สวัสดีครับเออฉันเกือบตายเด็จะบอกให้
ก็ นี่
เสียงแม่ต๊อกแม่ต๊อก
เอื้อ
คนเราต้องรอเพื่อนเราอีกหนึ่งคนข้างหน้าไปนะ
<laughs> ทุกคนก็ไม่ต้องไปสนใจ
อันนี้เสียงเพื่อนเรามันมาแล้วก็จะถ่ายด้วยเออไง มันเออแบบนี้ทุกคน เออเนอเออเนอ
โอเค โอเค
คนต้องดูให้จบนะใครดูไม่จบก็คือ ตาย ตาย
อย่าลืมกด subscribe ด้วย กดติดตามด้วยนะ
ตาย เอ้ยเพลงไม่รอกันเลยเหรอ
เออ ก็รออยู่เนี่ย เร็วๆรีบขึ้นมา
ไปเลยไปเลย
เต่าจังเลย
เธอฉันไม่ใช่เต่านะฉันไม่ใช่ไก่โป๊กๆด้วย
เพราะเธอเดินช้าเต่าเต่าไง
ไม่ไม่จริงทุกคน ใครว่าเต่าเดินช้าเต่าเดินไม่ช้าแค่อุ้มไปแค่นั้นเอง
เต่าเต่า
ถูกไหมทุกคน ก็อาจจะตาย
อันตรงนี้มามันอยู่ตรงนี้
โอเคโอเค
อันนี้ก็คือรังไก่นะ
นี่ นี่รังไก่
แล้วเราก็ไปมาแล้ว
และแล้วเธอฉันอยากเป็นไก่อะ กดตรงไหนไม่เอา
ไป อันนี้ก็คือรังไก่ที่
ฉันไม่เป็นดีกว่า
อันนี้ก็คือหญ้าที่โคตรเหมือนจริงเลย
เหมือนเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือน
เหมือน ไปต่อไปกำดักของคุณยายเกนนี่ที่จะปาใส่เราทุกทุกวัน
เพื่อนเรามันพูดแทนเราเลยนะ ฉันตาย
อีฮีอีฮี
เธอ ตอนนี้ก็
โอเค โอเค
รถจิ๊บ
ไปแล้วรีบไป
เธอมันมีคำว่ารถจิ๊บด้วย ทุกคนดูสิ
อู้อันนี้เหมือนห้องที่เป็นไม้ไม้เก่าๆเลย
เอือ
อันนี้ก็จะเป็นเสาที่เป็นไม้อะนะเขาใช้แต่
เออ เอ้าเออทุกคนมันอันนี้มันง่ายง่าย
อันนี้ง่ายๆนะทุกคนก็
อันนี้ง่ายมากเราสามารถ
ก็
กระโดดลงไปเลยนะ นี่ทุกคนเราไปทางลัดไง
เออ ไปแล้วนะ อันนี้เป็นดินนะ
มันแคบมากเลยตรงเนี้ย
ดินที่แคบๆ ดินอะไรก็ไม่รู้
ใช่แคบ
แล้วก็เข้าไป
โอ้ทุกคน อันนี้ห้ามห้ามโดนพื้น
ใช่ห้ามโดนพื้นก็ง่ายอยู่นะ แต่ว่าระวังหนามข้างบน เพราะว่ามันมีหนามอะนะ
ใช่
เฮ้ย
มันน่าลำบากจริงๆ
ฮึบน่ารำคาญ
เออ มัน เออ แถวนี้มันเถื่อนเนาะ แต่ก่อนมันแกล้งกันอะ
เออมันเถื่อนเถื่อน อุ้ยมีคนด้วยนะทุกคนมีมีคนอ้าปากอยู่เราก็ ต้องไปนะทุกคนเราไม่สนใจนะว่าปากใคร
Oh no มิน
เหม็นด้วยเพราะเขาไม่ได้แปรงฟันนะครับทุกคน
อันนี้คืออะไรเหรอ ห้ามโดนเหรอ
ห้ามดูไง
ทำไมลาวาไม่เหมือนกับอันแรกเลย
อึ๊บ นี่ แล้วก็มาตรงแคบๆแล้วก็กระโดด
เออเออเออทรงผมฉันอะ
ว้ายตกโอเค
ดูอาร์ต
โอเคตอนนี้เราก็มาแล้วนะ แล้วก็ต้องมากระโดดใหม่
แล้วเราก็ต้องไปนะทุกคน
นะ แข็งแรงเหมือนกับมึงเหล็กวัด
พูดเบาๆเดี๋ยวกลาย
อุ้ยเกือบตาย นั่นอะไร
อ้าวฉันฉันไม่รู้นะว่ามันมีก้อนหินฉันลืม
โอ้ย ฮะแต่ตอนนั้นเราไม่เห็นก้อนหินเลยนะจ๊ะ
จริงทำไมฉันไม่เห็นทุกคนคือเราไม่เห็นก้อนหิน
เออก็คือเราไม่เห็นก้อนหินนะ
ทำไมเราตาเซอร์จังเลยอะ
เราตาเสื่อนะ แต่ก็ตาเสื่อไม่
เออ อ๋อเธอมันอยู่มันติดอยู่ข้างบนอยู่มันมันจะปล่อยต่อเมื่อเราเหยียบอันนี้ใช่ไหม
เออว่ะ
เธอห้ามเหยียบ
แล้วเธอจะไปเหยียบทำไมล่ะ
ฉันฉันก็แค่ลองเฉยๆอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวถ้ามัน <laughs> ดูฉันโคตรตลกเลย ไปเลยห้ามเหยียบนะ
โอเคแล้วก็
ทุกคนเราเกลียดด่านนี้มาก
ต้องไปเข้าปาก มนุษย์เดี๋ยวเราจะพาไปดูปากที่เหม็นมากๆเลยนะ
ไม่รอฉันไม่รอ
เอาก็จะไปรอที่ปากไง
อ๋อ
ปากเหม็นๆน่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่คนที่มีปากเหม็นๆ
ไปกันเถอะทุกคน
เหม็นก็เหม็นนะทุกคน ดูดิทุกคนดูดิมีกลิ่นปากออกมาด้วยอี
ไปไว เฮ้เธอพูดแบบ
เหม็นมาก แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ
เออใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคแล้ว
อันนี้คือด่านวิ่งเร็วนะทุกคน
วิ่งเร็วนะครับวิ่งเร็ว ง่ายอยู่
หนึ่งสองสาม
ฮึบ <coughs>
อันนี้ เอือฉันเกือบตายอ้าฉันตาย
เอือตาย
ห้องน้องๆหนูๆห้ามทำตาม
โอเคแล้วก็เข้าไป ฮึบ ฮึบ
โอ้ทุกคน
อาโลซิกบรีวิ
ชูมือขึ้นโบกไปมาเออฉันตาย
ฮึบ
ทุกคนเราตาย ทุกคนเราตาย
หุ้ย เมื่อกี้อ่ะ
มันหนึ่งทุกคนไปเลยไปเลยไปเลย
โอเค เดี๋ยวเราไปรอที่ป่า
เพลงรอฉันด้วย
เจอปากอีกแล้วนะทุกคน
ไอ้เธอฉันกระโดดไม่ได้อ่ะฉัน
เราจะมา โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนเรามาก่อนนะทุกคน
เธอจะต้องรอจริงๆดูเธอมันยากอ่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็จะเข้าปากไปนะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไม่จบนะ
เธอ
ก็เข้าไป
ไม่เธอกด stop ทำไม อ่ะทุกคนเราถ่ายใหม่เพราะว่าเออเมื่อกี้เราทำแบบเพื่อนนะ เราต้องถ่ายใหม่นะทุกคนขอโทษทีทางนั้นไม่เล่นให้ฉันหน่อย
ได้ได้ได้แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวเราอาจจะเล่นให้เพื่อนเราก่อน เพราะเพื่อนเราเออ
มันหัวมันยาก
เล่นบ่เป็นนะ
เป็นแต่มันยาก
อ๋อยากเกินไป ขาใหญ่ก็เลยวิ่งช้า
ไม่ใช่
<laughs> กระโดดไม่ติดเลยนะเนี่ย โอเคเอาใหม่นะ
โอ้ยฉันจะรอเธออยู่
เอาใหม่ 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 วิสิแก่โว้ย
ทุกคนคาถาหมอลำซิ่ง
กระถาเอาหมอลำซิ่งนะ วิว เอซิแก
ว้าทำไมเพื่อน
เมดิโก ไอ
<laughs> ทุกคนเพื่อนเราคาถานี้มันบอกคือนะคะ
ห้ามให้เครื่องดับนะ กด ไว้หน่อย
กดติดตามมาให้หน่อยเออ
กดติดตาม ที่ช่อง ติ๊กต็อก
ข้าวจ่อย
<laughs> เข้าจอย
ข้าวเป่าข้าวป่าข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวจ่อย เอ่อน้ำพริกน้ำต่อยน้ำมอย
ปลาแดกบอง
ทุกคนเพื่อนเราชอบพูดคำว่าประเด็กบอง เพื่อนทุกคนขาเพื่อนเราบันทองแล้วนะประมาณท้องได้สามเดือนแล้ว
อะไรฉันกำลังเก้าขวบ
<laughs>
อย่าพยายาม
ฉันรู้อย่าเป็นยาอ่อน
จะยังไงทำไมฉันไม่อยากพูดคำหยาบแบบ
เบาๆหน่อยกับช่องฉันนี่ อีหีอีหีอีหี
เพื่อนเรา อีเต่าทองน้อยทุกคนก็รอก่อนนะเธอเล่นให้หน่อยเล่นให้หน่อยเดี๋ยวฉัน
เออ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเล่นแทนเพื่อนก่อนนะคะ
พอดีเพื่อนเราน่ะเล่นไม่ได้ก็เลยให้เราเล่นให้ก่อนนะเพราะว่ามันยากเกินไปแต่ว่าสำหรับเรา กระจิกหลิว
จิกหรือแล้วทำไมเล่นของฉันไม่ผ่าน
เอาก็มันจอจอใหญ่เกินฉันใหญ่
ของเธอมินิจอ
ฮึบ
เธอซื้อสายใหม่เถอะ
ไม่ซื้อฉันต้องซื้อ
ดูชาร์จก็ไม่เข้า จะเข้า
โอเคทุกคนก็ไม่เออก็มีเสียงรบกวนคำว่าป้าป้าแก่หน่อย
คนเราขอเออยืนนิ่งๆให้เพื่อนนะเราขี้เกียจเล่น อ่ะดูหน้ามันไปก่อนละกัน
<laughs>
add ได้นะนี่ก็คือชื่อชื่อเอ่ออันที่สิบเอ็ดนะทุกคน add add ได้นะ ของเราอันที่ add add เลย เธอทำซะนี่ฉันขอเล่นบ้าง
เออเล่นเองเล่นเองทุกคนแล้วก็ก็กลับ
เธอ
กลับมาเจอกันใหม่อีกแล้วนะ
ทุกคนเราต้องกลับมาเจอกันอีกแล้วนะด่านเนี้ย
เออเมื่อกี้เราก็ขออภัยนะเมื่อกี้เราไปเล่นให้เพื่อนนะเพื่อนผ่านไม่ได้นะ
ใคร เออ ใช่เมื่อกี้มีคนลอกเลียนแบบเรา
เออก็ ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ไม่มีอะไรแปลกแปลก
เอ้ยทุกคนฉันตาย
แล้วก็ต้องเดินนะทุกคนกางเกงเราก็ขาดนะเพราะ
ทุกคนเราไม่ชอบด่านเนี้ยทุกคน
ก็เล่นเล่นไปเลยก็ถึงว่าเรามาถ่ายคลิปไง
เอฟ ซี ทุกคนโอ้ พอกันแค่นี้เถอะ
อ้าตายทุกคนแล้ววันนี้เราก็ต้องขอหยุดคลิปไปต่อ อี พี อี พี สองกันนะคะสอง
อีพีสองนะคะเดี๋ยวอีพีสองเดี๋ยวมาต่อใหม่นะคะทุกคนเดี๋ยวมาต่อใหม่
อี พีสองเดี๋ยวมาต่อใหม่นะ อี พี สองเดี๋ยวมาต่อใหม่นะเพื่อนเราชื่อตุ๊ก
โอเคนะคะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนเราเสียงดังมาก
เพื่อนเราชื่อ จุ๊บแจงแจง
ไม่เพื่อนเราชื่อชุบแป้งทอด
เพื่อนเราชื่อจุ๊บแจงนะคะ
เพื่อนเราเพื่อนเรา
บายบายเพื่อนเราชื่อกำขี้นะคะ
เพื่อนเราชื่อขี้แตก
ปิดแล้วยา
เพื่อนเราชื่อขี้แตกนะคะทุกคนเมื่อกี้มันด่าเรานะ